สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอยมีบัวหิมะนะจ้า แม่ปอยจะเฮ็ดขนมหวานกินนะจ้า ก็คือ อั่น เมนูทับทิมกรอบเนาะจ้า แต่ว่าแม่ปอยจะใช้บัวหิมะแทนลูกแห้วเนาะจ้า นี่บัวหิมะเป็นแบบนี้ แม่ปอยต้องเอาไปล้างก่อนเนาะจ้า ล้างทำความสะอาด เพราะตอนที่ซื้อมาบัวหิมะเขาจะมีดินติดมานำเนาะจ้า มื้อนี้แม่ปอย อั่น ใช้บัวหิมะจะเป็นบัวหิมะลูกน้อยเนาะจ้า ล้างขัดทำความสะอาดออกให้ร่อนร่อนเลยจ้า แป้งออกนะจ้า หลังจากที่ล้างเอาดินออกจากบัวหิมะเนาะจ้ะ บัวหิมะก็จะมีสีคล้ำๆ เพราะว่าถูกอากาศเนาะจ้ะ จะมีวิธีแก้เนาะจ้ะ ที่จะบ่ให้เนื้อบัวหิมะดำคล้ำเนาะจ้ะ นะจ้ะ เตรียมน้ำเปล่าเลยจ้า ใส่เกลือลงไปจ้า คนๆให้เกลือละลาย วิธีนี้จะเฮ็ดให้บัวเนื้อบัวหิมะนี่บ่ดำบ่คล้ำเนาะจ้ะ เวลาถูกอากาศ แม่ปอยก็สิใส่บักนาวลงไปนี่จ้ะ บักนาวลงไป บีบบักนาวลงไปจ้ะ ถ้าอั่นเฮ็ดหลายก็ใส่บักนาวหลายเนาะจ้า ตามปริมาณเลยจ้ะ แล้วก็คนๆให้ละลาย เดี๋ยวเอาไปพักไปก่อน จ้ะ มาปอกเปลือกบัวหิมะ นี่จ้ะ จะเป็นหน่วยแบบนี้เนาะ ตัดหัวตัดท้ายออกเลยจ้า ปอกลงลึกจักหน่อยเด้อจ้า ให้เอาส่วนสีขาวๆเนี่ยออกนำนี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้ ปอกเสร็จแล้วเอาแช่ลงทันทีเลยจ้ะ จะมาปอกหน่วยต่อไปจ้า แม่ปอยจะแต่งรอยดำๆออกนะจ้ะ จ้ะ จ้ะ หลังจากปอกเปลือกเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็บ่ทันได้เอาขึ้นจากน้ำเนาะจ้ะ เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจะเอาไปหั่น หั่นเป็นลูกเต๋า ขนาดตามใจชอบเลยจ้ะ ระหว่างที่จะหั่นนี่ก็ เอาไปแช่ไว้ก่อนนะจ้ะ แช่ในน้ำเกลือกับน้ำมะนาวคือเก่านะจ้ะ หั่น หั่นเป็นลูกเต๋าเสร็จแล้วก็เอาไปแช่มัน คือเก่าเนาะจนกว่าจะเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะ ตามใจมักเลยจ้ะ มัก มักตอนน้อยตอนใหญ่ จ้ะ จะได้เป็นแบบนี้ หั่นลูกเต๋า ก็เอาไปแช่ แช่ในน้ำ เหมือนเดิมนะจ้ะ นี่ ก็เฮ็ดชิ้นต่อไปเลยจ้า จ้ะ ตอนนี้หั่นเสร็จแล้วนะจ้า เห็นบ่จ้า บ่ดำบ่คล้ำเลยจ้า ยังเป็นสีปกติอยู่นะจ้า เอาไปล้างน้ำสะอาดจ้าบัดนี้ จะล้างน้ำสะอาดออกนะจ้า เพื่อล้างความเค็มกับความส้ม อาจจะติด เนื้อของบัวหิมะนะจ้า ล้างซาวๆออกเลยจ้า เห็นบ่จ้า บ่ดำบ่คล้ำเลยจ้า สีสวย ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีผแช่สีนะจ้ะ แม่ปอยจะใส่เป็นสีแดง หรือใส่แบบมักหลายๆสีกับแช่หลายๆสีก็ได้เนาะจ้า แม่ปอยจะใส่เป็นสีแดงมานี่นะจ้ะ หยดสีผสมอาหารลงไปเลยจ้า แม่ปอยจะใส่สีผสมอาหารแบบน้ำนะจ้า หยดลงไปเลย ถ้าสียังอ่อนอยู่เพิ่ม เพิ่มสีได้เนาะจ้า แม่ปอยจัด เฮ็ดไว้แบบนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะจ้า บ่ต้อง ถ้ามีน้ำอยู่แล้วบ่ต้องใส่น้ำนะจ้า เพราะว่าอยู่ ในบัวหิมะเนี่ยน้ำมันซึมออก จ้า ตอนนี้จะเป็นสีแดง เข้มเนาะจ้ะ พอถึกแป้งถึกหยังไปแล้วก็จะ สีก็สิอ่อนลงนะจ้า เดี๋ยวทิ้งไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงจ้ะ ค่อยกลับมาเจอกันใหม่เนาะจ้า ระหว่างรอ ให้อัน สีอันเข้ากันดีนะจ้ะ เตรียมน้ำกะทิเลยจ้า แม่ปอยใส่เป็นกะทิกล่องนะจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า น้ำตาลทรายขาว เกลือจ้า แล้วก็ใบเตยจ้า คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะจ้า แม่ปอยบ่เฮ็ดให้กะทิเดือดเด้อจ้า เอาแค่ละ น้ำตาลละลายก็พอละจ้า น้ำตาลละลายก็ ปิดไฟได้เลยจ้า ความหวานปรับเพิ่มตามใจชอบเลยเนาะจ้า ผู้ใดบ่มักหวานก็ลดน้ำตาลลงได้เนาะจ้า หลังจากต้มน้ำกะทิเสร็จเนาะจ้า ตั้งน้ำให้เดือดรอเลยจ้า เพราะตัวทับทิมกรอบเนี่ยจะใส่เป็น น้ำเดือดเนาะจ้า ค่อยจะต้มได้ ตอนนี้สีก็ซึมเข้าไปใน บัวหิมะแล้วเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้ะ เทแป้งมันลงไปในภาชนะเลยจ้ะ เอา นี่จ้ะ โรยโรยลงไปในแป้งเลยเนาะจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ ซาวซาวซาวแบบนี้จ้ะ ร่อนเอาแป้งออก ให้เหลือแต่อันแป้งที่ติดกับชิ้นบัวหิมะนะจ๊ะ จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้น้ำเดือดพอดีเลยนะจ๊ะ เอาที่เม็ดทับทิมกรอบที่เตรียมไว้เมื่อกี้เอาลงไปเลยจ้ะ ค่อยๆลงโรยลงไป ถ้าเม็ดใดสุกแล้วจะค่อยๆฟูขึ้นมาคนอันก้นกระทะนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้ตัวที่สุกลอยขึ้นมานะจ๊ะ ตัวที่สุกเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ กำลังกำลังลอยขึ้นมาจ้ะ แบบนี้เดี๋ยวรอให้ลอยขึ้นมาหลายๆก่อนค่อยตักขึ้นนะจ๊ะ ตัก ตักตัวที่ลอยขึ้นมานะจ๊ะ นี่ นี่จ้ะ เอาไปใส่ในน้ำเย็นทันทีเลยจ้ะ จ้า อันนี้จะเป็นตัวทับทิมกรอบเนาะจ้า จ้า นี่ ต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า จะได้ ทับทิมกรอบหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ้า ราดน้ำกะทิเลยจ้า จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ทับทิมกรอบเนาะจ้า วิธีนี้แม่ปอยใช้ บัวหิมะแทนแห้วเนาะจ้า นี่ มาเด้อจ้า มากิน นำกันเนาะจ้า จ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ